สวัสดีครับผมอยู่กับเก่ง PC Gamer ครับนี่คือ Become A Legend เล่นเป็นผู้รักษาประตูนะครับนี่เป็น EP ที่ 54 แล้วนะครับ เกมนี้สำคัญมากเพราะว่าตอนนี้ SCG เมืองทองเนี่ยที่ผมมาอยู่เป็นสโมสรที่ผมมาอยู่เนี่ยอยู่ที่ 3 แล้วนะครับหลังจากที่ ทำแต้มไล่บี้ขึ้นมาเรื่อยๆครับแล้วก็ตามราชนาวีที่เป็นจ่าฝูงตอนนี้อยู่แค่ 5 แต้มเท่านั้นนะครับซึ่งเกมนี้มันสำคัญมากก็คือ ราชนาวีเนี่ย จะต้องเตะกับเราครับแล้วเราไปเยือนครับก็เลยอยากรู้ว่าเราได้ลงหรือเปล่า ถ้าเราได้ลง อุ้ยทำไมก็ไม่ให้เราลงครับส่งใครลงก็ไม่รู้ครับ เอาผมไม่ได้ลงครับแล้ว โอ้ไม่ได้ลงก็ไม่ได้ดูแมตช์นี้นะครับโอเคงั้นก็ข้ามไปแล้วกันครับ ข้ามแล้วกันครับผม ขอให้ชนะนะครับ skip match แล้วครับ โอ้แพ้ครับโอ้ย ตอนแรกตามอยู่5แต้มครับ โอ้ไปแพ้นั่นแหละครับล่วงเลยโอ้โหตามอยู่8แต้มครับแล้วเหลือการแข่งขันอีกแค่ไม่กี่นัดครับผม ก็คือผมไม่ลงก็ต้องแพ้อยู่แล้วครับเพราะว่าประตูเหนียวๆไม่ได้ลงไม่เข้าใจเลยครับผม เป็นอะไรนะเอาแพ้ก็แพ้ครับไม่เป็นไรครับ คือเขาไม่โค้ชไม่ให้เราลงนะไม่เข้าใจว่าทำไมโค้ชไม่ให้เราลงครับ โอ้โห ต่อไปเป็นโปรแกรมทีมชาติครับเจอกับโครเอเชียครับ ก็ได้ลงอยู่แล้วครับทีมของลูก้าโมดิชไปเล่นกับโครเอเชียแล้วกันครับ เนี่ยสโมสรไม่ให้เราลงเฉยเลยครับเกมนั้นน่าเสียดายนะครับ โอมานซูคิสด้วยกองหน้า แล้วโรนลโดก็ไม่ได้ลงด้วยนะครับของโปรตุเกส ข้ามทีมชาติไปได้ไหมฮะเดี๋ยวลองข้ามดูก่อนนะครับเพราะว่าขี้เกียจเล่นทีมชาติ แพ้โครเอเชีย 1-0 ครับไม่เป็นไรครับ ก็ข้ามไปก่อนแล้วกันมัน2นัดติดเจอกับเนเธอร์แลนด์ โรนัลโดได้ลงหรือเปล่าเอ่ย มาได้ลงเกมนี้อ่ะเดี๋ยวลองเจอกับเนเธอร์แลนด์ดูแล้วกันนะครับเพราะว่า น่าจะสนุกนะครับเราดูว่าโรนัลโดลงหรือเปล่า ก็ไม่ได้ลงครับโรนัลโดเป็นสำรองนะครับ โอ้ทั้งรอบเป็นอ่ะลองดูครับว่าเราจะเหนียวหรือเปล่าเกมนี้เจอกับเนเธอร์แลนด์ครับโปรตุเกส ใน EP ที่54เล่นเป็นผู้รักษาประตูนะครับ มา วัดคมเหนียวกันดีกว่าครับ skill การเล่นไม่ค่อยมากครับแต่ว่า skill ฝีปากนี่เป็นเลิศ นะครับเกมนี้โปรตุเกสจะพบกับเนเธอร์แลนด์ครับในฟุตบอลนัดกระชับมิตรครับในการเล่นเป็นผู้รักษาประตูครับ EP นี้ EP ที่54แล้วนะครับเปเป้จะสวมปลอกแขนนะครับแทนคริสเตียโนโรนัลโดที่ลงเป็นสำรองในวันนี้นะครับ โอเค โอ้โหสนะโอ้ยผู้เล่น <laughs> เห็นอัศจรรย์เป็นบั๊กไหมฮะแม่ สามารถลอยได้อยู่ในอากาศนะครับสำหรับท่านผู้ชม โอเคไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มกันเลยครับการเป็นประตูกับเจอกับเนเธอร์แลนด์ครับผมจะ fix ที่ตัวผมแล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้พากอะไรมาก กองหน้าเป็นพาเซนเชียนะครับคู่กับทางด้านคูเดสครับเริ่มเกมมาแล้วเนเธอร์แลนด์บุกมาร็อบเบน ทางขวามีความเร็วครับแล้วต้องกระชากมาร็อบเบนต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่า เนเธอร์แลนด์นี่โหดมากครับซูแมน วิ่งกดดันมาคูเดสเจอกับวิดแมนชไนเดอร์ เก็บได้ครับมาแล้วฝั่งของเนเธอร์แลนด์มองดู โอ้โห มาแล้วครับโอ้ยซูแมนมีโอกาสล็อกมาติดเปเป้แล้ว ผ่านเบอร์ซี่โอ้ยเสียฟรีคิกแล้วครับโปรตุเกสชไนเดอร์แต่ต้องระวังครับยิงมาถึงจังหวะนี้เราพุ่งเราไปได้โอ้ แม่ปฏิกิริยาเร็วอยู่ครับเก่งพิซิเมอร์เตะยาวขึ้นหน้าไปก่อน เป็นมือหนึ่งของทั้งเมืองทองแล้วก็ทีมชาติโปรตุเกสครับ โอกาสได้รับลูกยิงของชไนเดอร์มาก่อนนะครับเวียดแมนเอาไปพลาดจังหวะนี้แล้วแดนนี่ยิงโอ้ 1-0 1-0เลยครับ โอมายังไงครับจังหวะนี้ของโปรตุเกสแม่ โอเป็นเตโกซินวาครับซัดให้กับโปรตุเกสออกนำไปก่อนครับ 1-0 แล้ว โอ้เป็นความผิดพลาดครับ นี่ครับชไนเดอร์กล้องจับมาต้องดูครับว่าเขาพลาดหรือเปล่าครับ เดี๋ยวให้ดูครับไฮไลท์ นี่ครับโอ้เป็นชไนเดอร์ที่พลาดครับส่งขึ้นกับหลังนะครับโดนเลยครับ นี่จิ้มได้ครับ โอ้หลุดเดียวมาเลยครับทางด้านเดโกซินวา ประตูของทางด้านเนเธอร์แลนด์นี่เป็นใครเดี๋ยวเช็คให้นะครับดูจังหวะแรกทำไมภาพสวยจังเลยครับนี่คือเกม PES 2016 นะครับ ก็เล่นในโหมดของ Become a Legend ประตูของ คิเลสเลยครับ คิเลสันครับ น่าจะเป็นคิเลสันครับ เดี๋ยวดูที่บอลขึ้นเบลแมน นะครับให้มาที่ซูแมน ไม่รู้นะครับแต่ว่าเรานำแล้วฟานเบอร์ซี่กระชากผ่านมาครับ โอ้โหให้ทุกช่องมาสวยเมมฟิสเดปาย เจอกับเซดิกโซเรสเข้ามาไม่ดีแล้วเดปายดึงหลอกเข้ามาส่งมาแล้วยิงวิชแลบโอ้โหเกือบไปครับแม่ ฟานเพอร์ซี่ได้ซัดด้วยซ้าย เมมฟิสเดปายพยายามเจาะริมเส้นครับฝั่งของฮอลแลนด์ คือผมไม่ค่อยได้โม้ช่วงนี้เพราะว่า เริ่มที่จะเข้าใจระบบมากขึ้นครับซันเดอร์เปิดมาจากวันนี้แล้วก็เสาสองเราขึ้นมงเอ้าร็อบเบนมีโอกาสแล้วยิงแบบนี้โอ้โหเสาแรกครับร็อบเบน จังหวะที่เปิดมามุมนี้มันกาจังหวะยากนะครับโอ้ต้องระวังครับลูกเปิดของชไนเดอร์ ข้ามมานี่ครับขึ้นมงจังหวะแรกตกลงพื้นแล้วก็เป็นอาเยนร็อบเบนครับเข้าซ้าย ใส่เบอร์9นะครับก็เป็น ก็ยิงออกข้างไปครับ เกมกับราชนาวีนี่เสียดายโค้ชไม่ให้เราลงนะครับไม่เข้าใจเกมนั้นครับ เราทำผิดอะไรครับแค่ออกไปเตะนอกประตูนิดเดียว ให้มา แค่ออกไป เล่นนอกโกลนิดเดียวเอง ครับเซดิกโซเรสให้ช่องมาสวยจังหวะนี้ครับคูเดสเปิดข้ามมาแล้วเก็บไม่ได้ ฟานเดอร์ฟรีนี่เคลียร์ออกมาก่อนครับจากมุสโกวิดังกับโยให้มาตรงกลาง ติโกซินมาคืนกลับมาอุ้ยเกือบไม่รู้กันครับแล้วทะลุช่องมาอย่างนี้ เอาครับใจได้ฟาวครับโปรตุเกส เกิดอะไรขึ้นครับจังหวะนี้ โอ้โหเซดิกโซเรสแม่ไปโดนของแถมครับ ขออนุญาตขยับไมค์นิดนึงนะครับ จะมีเสียงรบกวนหรือเปล่า ไม่มีครับยิงแบบนี้โอ้โหรับได้ครับ พีเตอร์เซน โอเคเรียบร้อยครับ บอลอยู่ที่ชไนเดอร์คืนกลับมาครับฟานเดอร์ฟรี โรบเบน คือโปรตุเกสก็บุกมากกว่าครับว่าเล่นในบ้านนะครับ รออยู่ครับโรบเบนคืนกลับมาไปไหนไม่ได้ครับเนเธอร์แลนด์เสียบอลแล้วครับเจ้านี้ตวัดเร็วมาโอ้โห แม่ เพื่อนๆนี่ก็บุกกันหนักครับเราก็รอเมื่อไหร่เนเธอร์แลนด์จะบุกเราสักทีครับ ผมก็พยายามขยับกลับมาเลยครับชไนเดอร์ เสียอีกแล้วเล่นดีเหลือเกินครับบริโปรตุเกส ลุยต่อครับคูเดสชิงกลับมา จ่าย ต้องระวังชไนเดอร์ครับย้ายมาที่เมมฟิสเดปายเซบอนเบแมน โปรตุเกส วิเดคาโย ไพ่ต่อครับจังหวะนี้รอ ข้ามฝากมาอย่างนี้ บาเดอร์ฟรี โอ้โหยังแก้ไขได้ครับเนเธอร์แลนด์ โปรตุเกสพับต่อโอ้ อุ้ยเรื่องแรกครับเซดิกโซเรสแม่ไป บูโดเวสต้องไปคุยครับว่าเน้นที่บอลนะครับ โอ้โหผู้ตัดสินไม่ยอมครับให้เรื่องแรกไปครับโอ้โหไปเสียบ เรื่องแรกของเกมครับเซดิกโซเรส ชไนเดอร์วางยาวมาแล้วก็ซูเดนขึ้นมงอ่ะครับเกียร์ไว้ได้เก็บได้ครับ อุ้ยแล้วอุ้ยเกือบไปครับแม่เฮ้ยมองไม่เห็นครับต้องช่วยเพื่อนเซฟด้วยครับชไนเดอร์ปาดมาฟานเพอร์ซี่ เกือบถึงแม่ โอ้ก็บทบาทยังไม่เยอะเลยครับว่าไม่ค่อยโดนบกเลยฮะ ไม่รู้ว่าทีมเราแกร่งขึ้นด้วยหรือเปล่านะครับ อากาโปรตุเกสมงคืนมาอย่างนี้แล้วชิงกันเร็วมาก จะให้กับด้าน พาเซนเชียครับ กลับขึ้นมาบ้างเนเธอร์แลนด์ วางข้ามฟากมาเมมฟิสเดปายกับ ต้องช่วยทีมใจเย็นๆครับจังหวะอย่างนี้จ่ายเข้ากลางวิลเลียมคับโย ไม่บุกผมจะบุกนะครับถ้าเนเธอร์แลนด์ไม่บุกครับไม่บุกผมจะบุกเนเธอร์แลนด์นะครับ ครับคับโยให้มา กระชากครับ โอ้โหสวยครับจ่ายไปจังหวะนี้เรายังได้อยู่ ขอบอล <laughs> กลับคืนดีกว่าครับแม่ คือ AI ไม่บุกผมจะบุกนะครับผมเป็นประตูชอบลุยอยู่แล้ว กลับคืนครับ จบครึ่งแรกโปรตุเกสนำอยู่1-0ครับ โอ้ <laughs> บางครั้งมันก็นี่ครับซีรีส์ประตูมันจะบางครั้งมันจะน่าเบื่อนะครับ เราไม่ค่อยได้โมกับเกมนี้ เราคิดว่าเนเธอร์แลนด์จะบุกเราแต่ว่าไม่ค่อยบุกเลยครับ ฟานเพอร์ซี่เสียบอลนะครับก็นะครับยังได้เมื่อบุกผมก็จะขึ้นไปบุกกับเพื่อนๆร่วมทีมด้วยนะครับ ไปต่อครับขึ้นมา ชิปข้ามมาให้แล้วสั่งยิงได้ไหมโอ้ยเสีย เอาไม่มีเรี่ยวแรงจะวิ่งกลับคืนครับเซเซน คว้างมา เมมฟิสเดปาย ให้มาชไนเดอร์ก็พลิกมาเซโซเรสเนี่ยสไลด์ดักไว้ได้ EP นี้54แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่โดนบุกกับวิลเลียมส์ เขาโย โอ้ยทำชิงมาสวยครับเดปายแล้วมาที่ วิลเลียมส์ เดปายแล้วเข้าขวาแล้วหยอดมาให้กับชไนเดอร์แล้ว แม่จังหวะนี้ครับโอ้ลูกจักรยานอากาศของฟานเบอร์ซีหรือเปล่าครับ สไลด์ดักมาเซดิกโซเรสแล้วก็หยอดมาให้จังหวะนี้ก็ต้องดูครับ นี่โยกมาแล้วก็วางมาครับโอ้แล้วจังหวะขึ้นของ ฟานเบอร์ซี่ครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับแหมมัน ขึ้นได้สวยครับแต่ว่าประตูก็รับได้ดีด้วยครับ ลูกจักรยานอากาศครับ จังหวะนี้วิธีได้ครับแต่ว่าประตูคนนี้ครับยัง ปฏิกิริยาเร็วอยู่นะครับ <laughs> มันโมยากก็ต้องหาวิธีโมนิดหนึ่งนะครับมันโมยากครับ มีความฟิน <laughs> ดูหน้าตา มีความฟินครับเกมนี้ เอาเตะทิ้งไปก่อนครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปลุยกับเพื่อนเพราะว่าเนเธอร์แลนด์ไม่บุกนะครับก็จะบุกเนเธอร์แลนด์ครับจ่ายทุกช่องมาโอ้ย 2-0 ครับแบบนี้มาเอาส่งคืนทำไมครับโอ้ย ผมกดยิงครับ โอ้ย ตลกครับลูกนี้ <laughs> สั่งยิงสั่งเตโก้ซินวายิงแต่ว่าโอไปดีดคืนครับ โอ้แปลกมากครับแปลกมาก เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับสั่งยิงแล้วไม่ยิงครับ โอ้ไปใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อะไรขนาดนั้นครับแทนที่จัดการให้ 2-0 เหลือเชื่อครับเหลือเชื่อ โอ้โหเป็นไปได้ไงครับแม่ไม่ยิงไปแล้วครับโอ้ต้องระวังครับแม่ สุดแม่น ให้มาครับวิลเลียมส์ เอากับเมมฟิสเดปายกระชากมาทางซ้ายเซดิกโซเลสเสียตำแหน่งไปแล้วครับเจอกับบูโน่อาเวสมาต่อเดปายให้มาพาเดฟี่ยิงทานเบอร์ซี่แล้วเข้าซ้ายครับแม่ ยิงไปติดบล็อกของเปเป้ซะก่อนครับ มีการประกาศเป็นตัวแล้วนะครับ มิเลียมส่งมา โอ้ยอะไรเนี่ย ปานันฮอนะครับเล่นสั้นๆครับ เบแมนขึ้นมาชาไนเดอร์อาครับเสียให้กับ แล้วเปเป้จะไปอย่างไรครับประตูวิ่งเติมเกมรุกแล้ว ใจเย็นๆครับรอชิงกับเพื่อนตรงนี้ดูความนิ่งของประตูคนนี้ครับ พี่เตปายไล่บอลมา โอ้ลุยไปเองครับดีครับความสามารถพิเศษของประตูคนนี้เจอกับร็อบเบนเอาไม่อยู่ร็อบเบนเอาไม่อยู่เดี๋ยว โยกซ้ายโยกขวาซัดเด็กหน้าเด็กหลังชันแหลมโอ้โห โอ้โห โอ้โห yes yes โอเคเลยครับ ไม่มีใครเข้าครับไม่มีเข้า โอ้โยกซ้ายโยกขวานี่ครับไม่บุกก็จะบุกเองเลยครับแม่ โอ้ ยิงแฉลบครับยิงแฉลบโอ้แฉลบว่าไซก้อยครับเดี๋ยวดู โอ้จังหวะนี้ครับ โมโหมากครับไม่บุกมาเลี้ยงมายิงซะเลยครับ <laughs> ได้คะแนนเท่าไหร่เนี่ย โอ้ดูครับแฉลบหรือเปล่า ภาพช้านี่ครับแหมล็อกไปล็อกมาครับ นี่ครับไม่เข้าก็ล็อกไปล็อกมาอย่างนี้เลยครับ ยิงแฉลบหรือเปล่า โอ้ไม่แฉลบนะครับ โอ้โหสุดยอดครับ ตอนนี้มีความฟินครับมีความฟิน โอ้2-0ครับสบายเลยครับไม่บุกเอ้ยเนเธอร์แลนด์ไม่บุกเลยครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับไม่จริงจังกับการเล่นทีมชาติหรือเปล่า เราจะลุ้นแฮตทริกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปให้ที่ฟานันฮอลครับขึ้นกันมาซูแมน เรายิงได้เราต้องเซฟให้ได้ด้วยนะครับไม่ออกไปแล้วฮะ ชาไนเดอร์ ก็เล่นนี่ครับไม่บุกครับไม่เข้าใจครับฟานเบอร์ซี่ หรือว่าประตูเหนียวครับก็เลยไม่กล้าบุก <laughs> เกี่ยวกันปะเนี่ยหากมาต่อเมมฟิสเตปาย ยังได้ครับต่อส้นให้กับฟานันฮอล ติดแล้ว โอ้เปลี่ยนตัวเยอะเลยครับ มิราเรส ชาไนเดอร์ โอ้โหโยกหลอกเซริกโซเรสแล้วมาเองก็เปิดมา ตรงนี้สุดแม่นล็อกมาแล้วยิงโอ้โหมองไม่เห็นด้วยครับ มีโอกาสได้ยิงมากครับจังหวะนี้แต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ ถ้าตรงนี้ก็ต้องติดมือประตูแน่นอนครับเพราะประตูเหนียวฮะ <laughs> โอเค โอ้มือนี้นี่ครับไม่บีบขึ้นมาครับเราไปต่อครับเมื่อไม่บุกก็จะบุกครับ ตอนนี้ จ่ายตรงกลางไปต่อครับเล่นชิงกับเพื่อนวิลเลียมคาโย ให้มานี่ครับดูการเติมเกมของประตูคนนี้ เพื่อนช่วยแล้วดีครับเบสิกยังมี เทคนิคยังได้เปิดข้ามฟากมาให้ โอ้โหแม่ไม่ถึงแล้วครับกลับคืนครับกลับคืน ไม่ได้กดขอบบอลนะครับเมื่อกี้เพื่อนๆส่งให้มีพื้นที่ว่าง นี่ครับความขยันหมั่นเพียรเรียนหนังสือครับ ไอ้เพื่อนโอ้เพื่อนมาแม่วิ่งมาแย่งครับ ยังได้ลุยต่อไม่ล้ำหน้าครับลูกทุ่มไม่ล้ำหน้า ให้เขาส่งมาให้ครับช่วยทีมเต็มที่ ลุยเลยครับผมออกมาลุยครับว่า เนเธอร์แลนด์ไม่บุกนะครับยิงแบบนี้ อ้าว <laughs> ขอไม่ดูได้ไหมครับ โอ้ทำเล่นละ คือมัน เงียบเหงาครับเนเธอร์แลนด์ไม่บุกนะครับ ก็ครองบอลต่อไปครับเสีย1ประตูครับเกมนี้สำหรับ King PC Gamer แต่ว่าประตูที่ยิงนำโอ้ยไม่ได้ครับไว้วางใจไม่ได้ครับเขาขึ้นมาแล้วฝ่ายเบอร์ซี่เอาครับนี่ได้เซฟครับต้องลุ้นร็อบเบน ล็อกเอาเราแล้วจ่ายมาแล้วยิงไงรับสบายครับอย่างนี้เตะเร็วทันทีครับ คือเสียประตูบ้างพอให้ AI ได้ลุ้นนะครับ โปรเกตมองมาตรงกลาง ขึ้นมาแล้ว โอ้โห ล้ำหน้าครับ ล้ำหน้าร็อบเบนครับ โอ้นึกว่าแต่ร็อบเบนหลุดมานี่เสียประตูได้เลยนะครับ ขอบบอลจากเพื่อนนะครับแหมเกมนี้ไม่ซีเรียสแล้วครับเปิดมาให้ครับ เก็บลงนิ่งๆ ใจเย็นแล้วครับเวลาที่เหลืออยู่ครับสบายครับเกมนี้ ยังได้อยู่หรือเปล่า ครับโอ้ยังไม่ออกครับยังไม่ออก สุดแม่นมาแล้วเข้าไปสิครับร็อบเบนโอ้ให้มาแล้ว นี่ครับแหม รับหนึ่งครับรับหนึ่ง สมาธิดีมากครับเกมนี้ จบเกมแน่นอนครับเกมนี้ก็อุ่นเครื่องชนะเนเธอร์แลนด์ไปได้2-1ครับในประตูขี้โมมันไม่ค่อยได้โมนะฮะช่วงนี้ ถ้าเป็นงี้มันก็จะทำให้นี่ครับโอ้ยผลงานยอดเยี่ยมครับการลากไปยิง <laughs> ก็จบไปครับสำหรับ EP ที่54ครับเล่นเป็นผู้รักษาประตูครับ หวังว่าเกมลีกเราจะได้แชมป์กับ เมืองทองครับเจอกับพัทยายูไนเต็ดครับใน EP ต่อไป EP ที่55นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับเนี่ยมาให้เราลงแมตช์นี้ครับไม่ให้เราลงกับเกมที่ จะต้อง เราก็ต้องตามเขาอยู่ตั้ง8แต้มครับกับนัดที่เหลือครับ อีกกี่นัดเอ่ย ไม่กี่นัดหรอกครับก็ยังไงไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าแล้วกันครับอาจจะไม่ทันเป็นแชมป์ก็ไม่เป็นไรครับก็สู้เต็มที่นะครับไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้า EP นี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ